สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุกยู้ สตูดิโอนะครับผม เราจะมาทำการ unbox หูฟังที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม อ่า เชิญเลยครับ อ่า ค่อยๆแกะออกมา
หูฟังบลูทูธ
เป็นหูฟังแบบบลูทูธ
เขาก็จะห่อ bubble มาอย่างดี
อ่า นี่นะครับ ห่ออะไรล่ะ
bubble
ห่อ bubble มาอย่างดี
กันกระแทก
โอ้โห หนึ่งชั้น สอง นี่เลยนะครับ เป็นหูฟัง อย่างนี้ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า โอเคครับ
มาลองแกะดู
อ่ะ เรามาลองแกะดูกันเลย ค่อยๆบรรจงแกะออกมานะครับผม
แกะเลย
จงออกมา จงออกมา เขย่าไม่ยอมออกเลยนะครับ
กล่องแน่นมาก
กล่องแน่นหนาดีมาก
แกะจนกล่องพุน
มั่นใจได้ว่า ไม่มีหลุดครับ นี่ขนาดเราตั้งใจแกะขนาดนี้ อ่ะ โอเคครับ อันนั้นฟึ่ง
อ่าก็จะ
ข้างในก็จะมี สติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์สิ
เป็นคู่มือ
เป็นคู่มือการใช้งานนะครับผม คู่มือการใช้งานว่าจะใช้อย่างไร โอเค วางไว้
อ่าก็ดู
เปิดขึ้นมา
ก็จะเป็นกล่องแบบนี้
ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ อ่ะ ห่อพลาสติกมาอย่างดีอับแกะนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะ โอ้โห ให้สายชาร์จมาด้วย สามารถใช้กับ Apple รุ่นไหนก็ได้นะครับ
เป็นสายชาร์จ Lightning Lightning
ตั้งแต่ iPhone ห้า ขึ้นไปครับ ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ต้องห่วง
ว้าว ตัวเครื่องดีมาก
โอเค ตัวเครื่อง เล็กกระทัดรัด อ่ะ เทียบกับฝ่ามือ เทียบกับ iPhone ผมแล้วกันนะครับ iPhone เล็กๆ เล็กมากครับ เมื่อเทียบกับโทรศัพท์ที่มีใช้อยู่ โอเคครับ อ่ะ เปิดออกมา ด้านนี้นะครับผม
ก็จะมีสีไฟขึ้นตรงนี้จะเป็นสีเขียวๆ
ตอนนี้มีไฟอยู่ตรงนี้ไม่ทราบว่ากล้องเห็นหรือเปล่า พอเปิดปุ๊บจะมีไฟขึ้นมาตรงนี้อ่าโอเคนะครับปิดไว้ไฟก็จะ ดับพอเปิดไว้ปุ๊บ ไฟติดแสดงว่ามีแบตเตอรี่อยู่
เราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆกัน
อ่าทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง หูฟัง กับโทรศัพท์นะครับ
ใช้ได้กับทุกรุ่นทั้ง Android แล้วก็ iOS
อ่า
แต่ตัวที่เราจะเชื่อมวันนี้เป็น iOS นะคะ
โอเค
เราก็เปิดฝาขึ้นมาเลย
เรา ตอนแรกเราต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับเปิดการเชื่อมต่อจากนั้นเราก็จะเปิดขึ้นมา ขึ้นไหม อ่าขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับเขาจะขึ้นมาอย่างนี้เลย เชื่อมต่อ เราก็เลือกว่าเชื่อมต่อเข้าไปกด ปึ้ง กดเขาก็จะบอกว่าให้เรากดปุ่มด้านหลัง ของค้างก็คือ ก็คือด้านหลังของตัวเนี้ยนะครับ ด้านหลังจะมีปุ่มอยู่ ตรงนี้กล้องเห็นหรือเปล่า ตรงนี้อ่าปุ่ม ปุ่มอยู่ตรงนี้ให้กดค้างไว้ พอกดค้างเสร็จแล้ว อ่ะ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ
เราก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่
เชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ หูฟังของเรามีแบตเตอรี่อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หูฟังของเราที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว เก็บของเขานั้นอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราก็กดเสร็จสิ้นไป อ่า iPad iPod โอเค
AirPods
iPod AirPod ใช่ไหม ถ้าเราลองกดดู YouTube นะครับผม ลองฟังเสียงกันซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง ออฟไลน์อยู่ ตอนนี้ออฟไลน์อยู่ กลับมาออนไลน์คืนละ อ่า รอสักพักหนึ่งนะครับ ดูที่ดาวน์โหลดไว้ก็ได้ อ่าการ์ตูนของลูกสาวผม อืม เสียงได้ยินไหมครับ อ่า ได้ยินชัดเจน เออ โอเค โอ้ ดีงามมากเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องใส่รหัส password อะไรมากมาย ถือว่าโอเคเลยครับ นี่นะครับ AirPods ตัวนี้ โอเคครับผม ขอจบการ unbox หูฟัง AirPods เท่านะครับเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ